ประหยัดน้ำมันกว่ารถตักเก่าที่ผมเคยใช้งานมา มันเลยเป็นเหตุผลที่ผมมั่นใจในการตัดสินใจซื้อรถตักใหม่จำนวน สาม คัน สวัสดีครับ ผมปฏิพัฒน์ ทวิศรี
สวัสดีครับผมเองชื่อวุฒิพัฒน์ทวิศรี ผมได้ทำธุรกิจลานแก้วเดิมทีเราใช้รถเก่าญี่ปุ่นทีนี้เนื่องจากเป็นรถรุ่นเก่าใช้งานมานานอะไรก็เริ่มหายาก ผมก็ได้เจอรถยี่ห้อแชมป์แล้วก็ได้ทดลองการทำงานราคามีความเหมาะสมผมได้ซื้อคันแรกเข้ามาเป็นรุ่น เก้าสองหก การทำงานมีความพอใจขอตัดสินใจซื้อเพิ่มอีกสองคันเครื่องยนต์รถตักที่ตัวขนาดนี้ความสามารถในการทำงานประหยัดและก็สมกับราคา
ซึ่งรถแชมป์เนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของลูกน้องผมได้ ประหยัดน้ำมันกว่ารถตักเก่าที่ผมเคยใช้งานมา มันเลยเป็นเหตุผลที่ผมมั่นใจในการตัดสินใจซื้อรถตักใหม่จำนวน สาม คัน
ผมก็ขอเชียร์รถใหม่เชียร์ยี่ห้อแชมป์ซึ่งราคาสมเหตุสมผลทั้งฝ่ายขายฝ่าย service รวมถึงอะไรที่จะมีทุกชิ้นทำให้ผมมีความมั่นใจ
แชมป์เยี่ยม
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ
เคล็ดลับพารวย